กระซิบบอกเล่าสวัสดีค่ะ ต้องการรถยนต์อึดถึกทนนะคะ รุ่นนี้เลยค่ะ ได้รับความนิยมเพราะเขาทนทานแข็งแกร่งนะคะ isuzu TFR ค่ะ รถกระบะปี 1991 นะคะ หรือปี 2534 นั่นเอง เครื่องยนต์ 2,500 cc ดีเซลค่ะ ภาษีพรบปี 69 นะคะ รถยนต์คันนี้ใช้งานขับขี่วิ่งได้ปกติค่ะ แอร์เย็น เครื่องเกียร์พร้อมใช้งานต่อได้เลยนะคะ ราคา 59,000 บาทตามสภาพค่ะ เป็นรถมือสองเน้นตามสภาพและราคานะคะ ราคาประหยัดวิ่งได้จริงจะเข้าไร่เข้าสวนจะบรรทุกจะค้าขาย ก็สามารถเดินทางไปกับท่านได้สบายๆนะคะ สนใจนัดดูรถทดลองขับ ได้ที่ตลาดเสือลากหาง จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ซึ่งเป็นรถเต็นท์ค่ะ สนใจโทรคุยอัปเดตสถานะและนัดหมายล่วงหน้าไปดูตัวรถกันด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สวัสดีค่ะ